ฝนตกบรรยากาศดีๆนะครับ ส่วนปลาวาฬคันนี้ที่ผมนั่งอยู่ไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ เราจะมา rolling คันนี้กัน มาเลย จอดรอแป๊บนึง สดๆเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟเมกะโมโต
ผมอุ้มเมกะโมโตครับ
ช่วงนี้ปลาวาฬออกดีเหลือเกิน
ดีมาก
เมื่อคืนได้ดูไหม
ได้ดู
เมื่อคืนนี้ เป็นตัว
1,500
280 ออปชั่น 500 มีตู้เย็น
ใช่
กระโดดออกอย่างไว
ไวมาก
นะครับ
ใช่แล้ว
วันนี้มีมาให้อีกให้ดูก่อนนี่สีอะไร
อ้าว สีน้ำเงินแบบนี้
สีน้ำเงินหายากนะปัจจุบันนี้นะครับ
ใช่ครับ
140นะเพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยเวลาโดนแดดเขาจะดูเปล่งประกายสวยงามมาก
ใช่
หลายๆคนเนี่ยหาอยู่จะมี2สีนะตอนนี้
ใช่ครับ
1สีเขียว2สีน้ำเงิน
ใช่
ถ้าเจอสภาพสวยๆคุณ กอดได้เลย
โห ให้ไวเลย
โหยิ่งถ้าเกิดเป็น 190e W124 สีเขียวอีกนะ
โอ้โห
สุดยอดนะ
นี่คืองงเหมือนกันในช่วงนี้ทำไมสีเขียวหากันดี
ใช่ครับ สีเขียวหายาก แต่เจ้าคันนี้เป็นสีน้ำเงินก็หายาก
ยากเหมือนกัน
เช่นกัน
ใช่
คุณผู้ชมครับ ผมจะเท้าความให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่ารถคันนี้คือรถใคร
ครับ
รถคันนี้เนี่ยอยู่ในมือของน้าสะสมนั่นก็คือลูกค้าประจำผม
ใช่
เอ่ยชื่อหลาย ๆ คนรู้จักอีกแล้ว นะครับ
ใช่
นั่นก็คือพี่ปอเจ้าของโมลีฟาร์มจากเชียงใหม่
ใช่ครับ
ช่วงนี้ลูกค้าประจำสองคนนี้ เขาแข่งกันเทรถมาให้นะ จะมีคุณหมอกับพี่ปอนี่ก็แข่งกันเทรถมามาเมื่อไหร่ก็ไปหมด
ใช่ก็ ใช่แล้วแต่ละคันให้เรามาก็คือสภาพพร้อมสะสมทั้งนั้นเลย
นะครับ ใช่ครับ รถคันนี้มีความที่ไม่ธรรมดาอยู่ ผมต้องบอกเลยว่าถ้าขายปลาวาฬประมาณ 40-50 คัน จะเจอตัวนี้สักคันหนึ่ง
ใช่
หรืออาจจะไม่เจอเลย
ใช่ครับ
นะครับก็เพราะเจ้าคันนี้นะครับ ตัวนี้นั่นคือเจ้าเบนซ์นะครับ W140 ครับ ฟังรหัสเธอดีๆครับ รหัสนั่นคือ S320L
ใช่
ตัวยาว Long Wheelbase พอขึ้นว่าเป็นรหัส 320 ผมเคยบอกหลาย ๆ ท่านแล้ว คุณหา S500 ยังง่ายกว่า
ใช่
นะครับ
แล้วก็อีกอย่างด้วยนะว่า320ที่ร้านเราพอเอามาขายอ่ะ
ครับ
ไม่เคยมีคันไหนเกิน24ชั่วโมงเลย
ถูกต้องครับ
แล้วอย่างล่าสุดที่มีดราม่าหนักๆเลยก็คัน320นี่แหละ
ใช่ เพราะว่าลูกค้าจะหา 320 เนี่ยเยอะมากนะครับ
เยอะ ใช่
และรถปริมาณรถของเขาเนี่ยมีน้อยสุด ๆ นะครับ
ใช่ครับ
รถคันนี้คือปี
เป็นปี1996ครับ
ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับมาชม เจ้าปลาวาฬคันงามคันนี้นะครับ
ครับผมเริ่มด้านหน้าเลยนี่โลโก้ Mercedes-Benz ดาวลอยของเขานะครับผมยังเงาสวยงามเลยนี่สปริงเกลียวด้านในเขายังคงใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
กระจังหน้าบอกเลยว่าโครเมียมเงาสวยงามมากๆตรงกลางไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอกันเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เลนไฟหน้าฝั่งด้านขวาเขาก็ยังสภาพใสสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมแล้วก็ตัว reflector ข้างในโครเมียมยังเงาสวยงามเลยแล้วก็คิ้วโครเมียมใต้ไฟก็ยังเงาสวยงามมากๆเช่นกันนะครับ
ครับ
ไฟมุมเลี้ยวอันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบไฟ US spec มาเลยนะเป็นสายบวกส้มมานะดูดีดูสวยงามเลยนะครับผมทำให้แบบสำหรับคนที่ชอบเล่นรถแบบ แนวๆหน่อยนะครับผมได้ไฟเลี้ยวแบบนี้ไปก็ดูดีสวยงามเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับ
ครับ
ล้อแม็กเดิมของเจ้า140อันนี้สภาพล้อแม็กเขาก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ดอกยางเขายังพร้อมใช้งานได้นะครับ
ครับ
มาต่อด้านข้างเลยพี่ก๊อฟดูสิต้องบอกว่า
สวย สวยจริง ดูดิ
1996อ่ะกลับร่องแท้แน่นอน
ใช่
ใช่ครับกลับทุกอย่างก็ยังแนบสนิทสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ที่เป็นร่องที่บอกว่าร่องก็มีร่อง1ร่อง2อีก
ครับ ครับ
อันนี้มีคิ้วตรงนี้ก็นี่เป็นร่อง2นะครับผมเดิมแท้โรงงานมาเลยนะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมก็ได้320ที่ก็ต้องนับว่าเป็นตัว96ก็ท้ายแล้วแหละ
แล้วก็เป็นตัวยาวอีกหายากอีก
ยาวแท้โรงงาน
โอ้ย
คือถ้ายาวปลอมจะทำยังไงอ่ะจะเอาตัวสั้นมาเฉือนเหรอ ก็ต้องบอกยาวแท้ตัวถังได้พื้นฐานแท้แน่นอนนะครับผมก็ทุกอย่างยังถือว่าสภาพเงาสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมตัวกลับร่องด้านหลังก็จะภาพดูดีสวยงามแนบสนิทเลยโครเมียมเงาวับสวยงามมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ล้อแม็กด้านหลังเขาล้อเดิม140คันนี้ล้อแม็กก็ยังถือว่าสภาพสวยงามมากๆอยู่เช่นกันนะครับผมดอกยางเขายังลึกพร้อมใช้งานได้นะครับ
มาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยนะครับผมนี่เลนไฟสภาพใสสวยงามมากเช่นกันนะครับผม reflector ในโครเมียมเงาวับสวยงามเลยแล้วก็คิ้วตรงใต้ไฟก็ยังเงาสวยงามเลยเช่นกันนะครับ
ครับ
ไฟมุมเลี้ยวที่ผมบอกแล้วแบบเป็นแบบ US spec มาเลยสายบวกส้มก็ดูดีสภาพใสและสวยงามเลยนะครับ
ครับ
คมสันฝั่งด้านซ้ายก็บอกเลยสวยงามไม่แพ้ด้านขวาแน่นอนฉ่ำเงาสวยงามทั้งคันเลยนะครับล้อแม็กด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายสภาพล้อแม็กเขาก็ยังถือว่าสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมดอกยางก็ยังลึกๆพร้อมใช้งานได้นะครับ
ครับ
ก่อนไปป้ายภาษีพี่ก๊อฟขอแวะฝากคุณผู้ชมสักครั้งหนึ่งแล้วกันเข้ากลุ่ม LINE Official ไม่ใช่ Official สิขออภัย
LINE Exclusive
กลุ่ม Exclusive กลุ่ม LINE Exclusive ของเราหน่อย
คือถ้าเกิดว่าหลายๆคนคิดว่าตัวเองอ่ะซื้อรถไม่ทันทำไมผมดู YouTube ก่อนคนอื่นแต่ผมซื้อไม่ทัน
ใช่
กลุ่มลูกค้ากลุ่มนักสะสมลูกค้าประจำผมเขาจะไปรวมกันอยู่ในไลน์กลุ่ม Exclusive
ใช่
เขาเลยซื้อทันก่อนชาวบ้าน
ใช่หรือว่าคุณผู้ชมบางคนมาดูคลิปก็ดูให้ดูคลิปเราทุกคลิปนะแต่ทำไมเหมือนคุยแล้วไม่รู้เรื่องว่าเขาไปคุยอะไรกันตอนไหน
นะครับ ใช่
ซึ่งเราอยู่ในกลุ่ม LINE Exclusive นั่นเองนะครับอ่ะ
กดยังไงครับให้ดูก่อนครับ
ขอแนะนำหน่อยก็คือนี่เลยคุณผู้ชมเข้าหน้าที่ของ LINE YouTube ของ Mega Moto นะครับแล้วคุณผู้ชมสามารถเลือกคลิปไหนก็ได้เพราะพี่ก๊อฟจะแปะให้ทุกลิงก์แล้วอ่ะอย่างคลิปนี้ผมขออนุญาตที่คลิปคันนี้แล้วกันกดเข้าไปใช่ไหมปุ๊บคุณผู้ชมก็กดตรงนี้ต่อเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมกดเพิ่มเติมตรงนี้เลยเห็นไหม
กดเพิ่มเติมนะครับ
ปุ๊บกดเพิ่มตรงนี้ครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมเลื่อนมาด้านล่าง นี่คุณผู้ชมจะเจอช่องทางเข้าไลน์กลุ่ม Exclusive เราอยู่ตรงนี้นะครับผม
โคตรง่ายนะครับในนั้นมีรถแบบบางทีแบบรถที่ยังไม่ได้รีวิวไปเลยก็มี
ง่าย หลายๆคันเลย
นะครับ
ก็สำหรับท่านที่อยากได้รถหรืออยากมีเพื่อนคุยกันก็ลองเข้ากลุ่มได้นะ
ครับ
ก็ตามนี้นะครับผมมาต่อที่คันนี้เลย คันนี้นะครับภาษีเป็น 18 มกราคม 2568 นะครับผมก็ใช้ถึงกันปีหน้าภาษียังไม่ขาดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายเลยที่บอกว่าเป็นร่อง2ขอบกระจกเขาก็จะเป็นร่องแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับของเดิมแท้โรงงานมาสภาพสวยงามเลย ตัวกลับด้านข้างทุกอย่างน่าสนิทสวยงามมากๆเลยนะครับผมคิวโครเมียมดูได้เลยเงาสวยงามเลย
คำว่าร่องสองนี่คือ
ร่อง2ก็คือ เอาง่ายๆผมขอแบ่งเป็น3 part เข้าใจง่ายๆแล้วกันจริงๆมันมีละเอียดกว่านั้นนะแต่เอาให้เข้าใจง่ายเลยคือตัวแรกเลยเนี่ยมันกาบเรียบเลยนั่นแหละก็คือเรียบเลย พอเป็นตัว facelift เบนซ์ facelift เนอะพอเป็น facelift เนี่ยก็จะเป็นคำว่าเป็นกาบร่องกาบร่องซึ่งจะเป็นร่องอย่างนี้เพิ่มขึ้นมาซึ่งในกาบร่องตัวแรก
นะ
กระจกตรงนี้ยังเรียบอยู่ มันจะเรียบไปเลยมันจะไม่มีเส้นตรงนี้ พอเป็นกาบร่อง2มันก็จะมีตัวเส้นนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งเส้น
นั่นก็คือตัวใหม่ล่าสุดของเขา
ใช่แล้ว
ก็คือตัวสุดท้ายนั่นแหละ
ถ้าท้ายสุดแบบสุดๆสุดๆของสุดๆเลยนะมันจะเป็น ME อีก option หนึ่ง
ME นี่ก็โคตรอยากได้เลยว่ะ
หูยพี่ซื้อไหว ME ทุกวันนี้เห็นราคา 400,000 บวก
ต้องสู้รบกันอะ
ใช่
คือถ้าเกิดมีใครลงขายนี่คือต้องสู้รบกัน
ใช่
ใช่
ซึ่งตัวเราเองอะเราก็อยากได้นะตัว ME เนี่ย
อยากได้อยากได้
แต่ถ้าได้มาจะขายเหรอ อันนี้ว่ากันอันนี้ว่ากัน
<laughs> เอา320ไปก่อน
เอา 320คันนี้ไปก่อนก็บอกเลยว่า rare item หายากไม่แพ้กันแน่นอนนะครับ
ครับ
คิ้วด้านหลังเลยนี่เธอเป็นเงินตัดรมดำเขาก็สภาพยังดีสวยงามเลยนะครับล้อแม็กด้านหลังเขานี่สภาพล้อแม็กก็ยังเดิมสวยงามเลยนะครับผมมาพร้อมกับดอกยางที่ยังลึกพร้อมใช้งานได้นะครับ
มาต่อกันที่ด้านบั้นท้ายที่ สวยงามของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่เลยเริ่มไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายเลยนะครับผมสภาพใสสวยงามเลยนะครับผมและที่ผมบอกเสมอสำหรับเจ้า W140 นะครับถ้าด้านล่างเป็นชมพูแบบนี้คุณผู้ชมมองแต่ไกลก็รู้เลยว่าได้ไฟท้ายแท้นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอก
ครับ
OEM ส่วนใหญ่ของเนี้ยเขาจะเป็นสีเงินนั่นเองนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมชอบแล้วกันนะ 320เลยโครเมียมเดิมอยู่ครบทุกต่อเลยแล้วเป็น 320 แท้ด้วยนะครับแล้วก็ Mercedes-Benz ด้านหลังเงาสวยงามเลยนะครับแล้วก็ทับทิมตรงกลางไฟท้ายด้านขวาก็อยู่ในสภาพดีสวยงามไม่แตกหักนะครับแล้วก็คิ้วโครเมียมใต้ไฟทั้ง 3 ชิ้นก็เงาสวยงามทั้ง 3 ชิ้นเลยนะครับ
ครับ
มาอย่างแรกเลยจิ้มลงไปนี่ปึ๊บ นี่ลิ้นแลบเขากางมาใช้งานได้ปกติอยู่นะครับนี่ต่อเลยผมด้านหลังเขาเป็นไงก็สภาพดีสวยงามขาวสะอาดทั้งซ้ายกลางขวาเลยนะครับแล้วตรงพื้นเขาก็ยังของเดิมนะดูดีขาวสะอาดเช่นกันนะเปิดมาอีกชั้นหนึ่งคุณผู้ชมก็จะเจอตัวพลาสติกปิดตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดดูข้างในนี้ก่อนเครื่องมืออันนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 ชิ้นนะครับ
ครับ
เปิดอีกชั้นหนึ่งเลยคุณผู้ชมก็เจอตัวกระมังด้านในพลาสติกของเขานะก็ยังมีอยู่นะครับพอเปิดอีกครั้งหนึ่งนี่เลยก็จะเจอตัวล้ออะไหล่กับแม่แรงของเจ้าคันนี้เขาก็ยังมีอยู่ครบนะครับ
ครับ
ส่วนสามเหลี่ยมฉุกเฉินของเขานี่ของเดิมจะอยู่ตรงนี้นะทีนี้เวลาคุณผู้ชมปิดฝากระโปรงก็อย่างที่บอกแล้ว W10 ไม่ต้องกระแทกนะครับผมวางลงไปให้เขาดังกึกแค่นี้ดูดนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับมาต่อที่ระบบประตูดูดของเขาเลยนะครับผมขออนุญาตเริ่มที่บานหลังฝั่งด้านขวาก่อนเลยนะครับนี่เลยนี่ดูดนุ่มนวลปกติเลยนะครับฝั่งคนขับด้วยเช่นกัน
ครับ
นี่ดูดนุ่มนวลนะตอนนี้ผ่านไปฝาท้ายหลังขวาหน้าขวาแล้วนะครับมาต่อกันที่บานหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้าง เปิดออกเลยนะ นี่ปิดแค่นี้ปึ๊บนี่ดูดนุ่มนวลเลยมาต่อกันที่หลังซ้ายนะครับปึ๊บปึ๊บ นี่ดูดครบทั้ง5บานนะครับ
มาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นรหัส M104 นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเรียงแบบ 3,200 ซีซีนะครับผม
ครับ
ก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนแล้วเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ
ครับ
ก็สำหรับคนที่อาจจะแบบ 280 ไม่พอมือแต่ 500 ก็แรงไป
ครับ
ไอเนี่ยอยู่ตรงกลางพอดี
ใช่
ก็ทำให้ผมว่าจริงๆอัตราเร่ง 320น่ะออกตัวเนี่ยอะผมว่า 1 ช่วงแรกๆอาจจะใกล้เคียงแต่ 2 3 4 ขึ้นไปอะ ต่างนะ
โลกเปลี่ยนแล้ว
ใช่แล้วเวลาความเร็วสูงๆเนี่ยรอบเครื่องเขาก็จะใช้ต่ำกว่าด้วยนะครับผมก็สำหรับคนที่อยากได้รถที่บอกแล้วแหละอยากแรงกว่า
ครับ
320เอ้ยอยากแรงกว่า
ครับ
280 อยากได้ตัวยาวแบบนี้ก็คันนี้บอกเลยว่าเหมาะสมมากๆเลยนะครับผม
ครับ และ สำหรับท่านที่อยากได้รถที่หายากและไอเทมด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับผมนี่พวก แผ่นเพจวินเดอร์โค้ดเดิมคู่ตัวของเขาเลยเห็นไหมนี่รหัสก็เป็น 033 ก็คือเป็น 320 แท้แน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วก็พวก warning ด้านหน้าดูยังมีอยู่ครบเช่นกันนะแล้วก็มาตรฐานอุตสาหกรรมฝั่งนู้นเห็นไหมของเดิมโรงงานของเขาก็ยังอยู่ครบๆกันเลยนะครับผมแล้วก็ตัวกันความร้อนเขาเองเลยนี่ของเดิมก็ยังอยู่ถือว่าพร้อมใช้งานได้นะครับ
ครับ ทำไมคุณผู้ชมอาจจะมีคำถามว่า
ว่า
ทำไมเหรอ320มันขึ้นต้นด้วย033เหรอถ้าเป็นเลขตัวถัง
ถ้าเป็น S280 มันจะขึ้นต้นด้วย 140028 ถ้าเป็น 500 ก็จะเป็น 140051 มันก็จะดูได้จากเลขตัวถังเลย
แล้วถ้าเป็น320
320 ก็มีเป็น ถ้า
140
140แล้วก็ต่อด้วย033
ก็คือเทคนิคในการดูว่าเลขตัวถังคุณแท้หรือไม่แท้
ใช่
อันนี้แค่เบื้องต้นนะ
เบื้องต้น
อันนี้แค่เบื้องต้นนะมันยังมีสลับซับซ้อนอีก
มันก็จะมีรหัสที่แบบพลิกแพลงกันไปแต่อันนี้ผมพูดถึงรหัส
ครับ
พื้นฐานที่จะเจอกันได้ทั่วไปนะครับผม
ถ้าดูเป็นดูพลาดไอ้ดูไม่ละเอียดดูพลาดก็เต็มโกนะครับ
ยาวๆยาวๆ
มาชมภายในกันนะครับคุณผู้ชมครับมาดูซิว่ารถคันนี้จะภายในสวยเหมือนภายนอกหรือเปล่านะครับเริ่มต้นจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับเห็นไหมฮะทุกอย่างสวยงามนะครับลายไม้ทุกอย่างสวยงามไฟมุมประตูติดครบครับลำโพงไม่มีแตกหักครับ
ใช่แล้วครับ ครับ
ปุ่มอันนี้ไม่มีหลุดเลยนะครับปุ่มปรับเบาะนะครับ
อยู่ครบถ้วนเลย
ครับจัดไปครับ
ระบบไฟฟ้านะครับนี่เลยลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
เป็นกระจก2ชั้นมาจากโรงงานด้วยนะครับ
ใช่แล้วขออนุญาตลงอีกทีนะครับปรับข้างไฟฟ้านะครับไปทางซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับ
ครับ มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนนั่งด้านข้างนะครับเห็นไหมฮะ โหสวยงามสวยจริงเห็นไหมฮะเบาะไม่มีขาดไม่มีฉีกไม่มีแตกเลยนะครับ
มาระบบไฟฟ้ากันเลยนะครับ
ครับ
เดินหน้า ถอยหลังนี่แล้วก็ดกเบาะนะครับขึ้นลงแล้วตัวรองก้นเขานะครับเก็บเข้า นี่แล้วก็ยืดออกแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้นเนี่ยเมื่อกี้เอ็นมาเยอะขอขึ้นเยอะๆก่อนขึ้น ปึ๊บลงแล้วก็หัวหมอนนะครับขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับ
มาต่อกันที่ คอนโซลของเธอกันบ้างนะครับคอนโซลของเธอนะครับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับ <coughs> ต้องบอกว่าช่องแอร์ทุกช่อง สวยงามนะครับไม่มีแตกหักนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับจุดสำคัญโชว์ไหม
เก๊โจครับ
ต้องโชว์ใช่ไหม
ใช่
ถ้าคันไหนใช้ไม่ได้นี่คือเสียตังค์เพิ่มเลยนะ
ใช่
นี่ไงนุ่มนวลเขาตัว soft ของเขาใช้งานได้ปกติล็อกใช้งานได้ปกติไม่มีเพเยอเลยนะครับ
ครับ
ช่องแอร์ตรงกลางอยู่ในภาพที่สวยงามเช่นกันปรับทิศทางลมทุกอย่างได้ปกติเลยนะครับชุด control ตรงกลางลายไม้ทุกอย่างเงาสวยงามนะครับผมปุ่มก็อยู่ครบถ้วนนะ control ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับวิทยุคันนี้ได้เป็นของ Pioneer มานะครับผมก็สามารถต่อพวก USB อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะลายไม้ตรงกลางนี่พวกเกียร์ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับผมก็เปลี่ยนใช้งานได้ปกติเลยนะเกียร์ตรงกลางเปิดออกมานี่ข้างในก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะครับแล้วก็เปิดอีกชั้นหนึ่งเลยนี่คันนี้ก็จะได้เป็นแบบคอยเย็นแยกออกมาซึ่งปกติตัวยาวยังไงก็ได้เป็นคอยเย็นแยกอย่างนี้มานะก็ทำให้ห้องโดยสารใหญ่โตอย่างนี้ก็เย็นทั่วถึงทุกตำแหน่งแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็อยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับลายไม้ทุกอย่างสวยงามครับไฟมุมประตูติดครบ
ครับผม ใช่แล้ว ใช่ครับ
ลำโพงไม่มีแตกหักนะครับ
ครับผมมากระจกไฟฟ้าเลยนี่ลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างนะพี่ก๊อฟต้องบอกว่าคันนี้เป็นฟิล์มเซรามิกทั้งคันมาด้วยนะ
โอ้โห
กันความร้อนดีแน่นอน
เฟี้ยว
ใช่แล้วครับผมมาปรับข้างไฟฟ้ากันต่อเลยนะครับขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกติเลยครับ
ครับ มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับเบาะฝั่งคนขับนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับ
เห็นไหมฮะ เฟี้ยวเลย
มาระบบไฟฟ้าเลยเดินหน้า ถอยหลังนี่แล้วก็กระดกไฟฟ้านะครับขึ้นลงตัวรองก้นนะครับเก็บเข้า ยืดออกแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น ลงหัวหมอนขึ้นแล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติทุกทิศทางนะครับ
ครับมาต่อกันที่พวงมาลัยฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับพวงมาลัยฝั่งคนขับนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ตัดด้วยทีมลายไม้เงางามมากนะครับ
ใช่แล้ว
และต้องบอกด้วยนะครับ W140 นะครับพวงมาลัยปรับไฟฟ้าไม่ได้มีทุกคันนะครับ
ใช่แล้วคันนี้มีมาให้นะครับผมนี่เลยลงขึ้นนี่แล้วก็ตอนนี้ยืดออกไปเยอะใช่ไหมเก็บเข้าก่อนนี่เลยเก็บเข้า แล้วก็ยืดออกนี่ใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับ
ครับมาต่อกันที่ด้านเรือนไมล์ของเขากันบ้างนะครับ สวยงาม สวย ใส ดูสิ ดูให้เต็มตานะครับ
ใช่แล้ว
เลขไมล์ครับ
รถคันนี้วิ่งมา 235,858 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วเรายืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะครับ
ครับ
มาต่อที่ด้านบนเลยนี่เลยนะครับผมเปิดออกมาก็จะมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าติดครบปกตินะครับไฟเพดานเลยซ้ายขวาตรงกลางทุกอย่างติดครบปกติทั้งหมดเช่นกันนะครับฝั่งด้านซ้ายเองเลยเปิดออกมานี่ปึ๊บก็จะเจอกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าเปิดติดใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้แวะนิดนึงด้วยพี่ก๊อฟ
ครับ
ต้องบอกว่ากระจกมองหลังอันเนี้ย140ไม่ใช่ว่าจะปรับไฟฟ้าได้ทุกคัน คันนี้สามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้าด้วยนะโดยใช้จอยสติ๊กชุดเดียวกับที่เราปรับกระจกซ้ายขวาเลยนะ
ครับ
นี่เลยเห็นไหมขึ้น ลง
โอ้โหเฟี้ยวอ่ะ
ซ้าย ขวานี่คุณผู้ชมคนไหนซื้อไปอย่าเผลอนะอย่าลืมนะว่ามันปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยพี่ก๊อฟ
โอ้โห ใช่ ลำโพง Bose อีกเหรอโอ้โหดูดิออปชั่นเหมือน500เลยอ่ะ
Bose นี่ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหม นี่ต้องบอกเลยว่าไอ้ติ่ง Bose นี้ก็ไม่ได้มีทุกคันเช่นกันนะครับผมอันนี้มีเดิมมาให้จากโรงงานเลยครับ
ครับ มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับเป็นอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับมากระจกไฟฟ้าเลยนะครับลง นี่กระจก2ชั้นแท้จากโรงงานนะครับผมขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เห็นตัวยาวอย่างนี้ก็สามารถปรับเบาะหลังไฟฟ้าได้ด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูอีกทีนะครับผมขออนุญาตให้ดูสภาพก่อนละกันนะมาพี่ก๊อฟฝั่งด้านซ้ายเลย
อะไรนะฮะ
ประตูฝั่งด้านซ้าย
ประตู <laughs> กูเบอร์
ฝั่งขวาพูดไปยัง
กูเบอร์
ไม่เมื่อกี้ฝั่งขวารายงานสภาพคุณผู้ชมแล้วใช่ไหม
ใช่เมื่อคืนซีรีส์ Netflix มันกัดตากู
เวลาจะทำงานอ่ะวันอาทิตย์อ่ะวันจันทร์รู้ว่าต้องทำงานอย่านอนดึกให้มาก เห็น on คลิปเมื่อคืนก็เล่นซะ4 ทุ่มเลย
ใช่
ตรงจริงๆนี่ต้องทะเลาะกับเน็ตบ้านได้แล้วนะรู้สึกเดี๋ยวนี้เน็ตบ้านพี่ชอบมีปัญหา on ดึกกันเชียวนะ
ถูกต้อง
มาต่อแผงด้านซ้ายนะครับ
ต่อเลย
แผงด้านซ้ายหนังเขาก็สภาพสวยงามเลยนะครับผมลายไม้ทุกอย่างเงาสวยงามมากๆเลยนะครับผมไฟด้านล่างติดครบปกติลำโพงเล็กลำโพงใหญ่ก็ไม่แตกหักเช่นกันนะครับที่เคบุรีนี่กางออกมาก็ใช้งานได้ปกตินะอีกจุดหนึ่งด้วยพี่ก๊อฟจะบอกว่า
ครับ ครับ
W140 น่ะตรงที่เคบุรีด้านหลังที่จุดบุหรี่แบบนี้ได้ไม่ได้มีทุกคันเช่นกันนะ
ไม่มีทุกคันนะ
ไม่ใช่ทุกคันนะ
ใช่เพราะว่าเนี่ยคุณเปิดมาเนี่ยผมยังตกใจเลยว่าเฮ้ยมันยังอยู่เว้ย
ใช่คือ
ฝั่งนี้ก็อยู่
ซ้ายขวาอยู่ครบเลยคือ140ที่เคลียร์บุหรี่อย่างเงี้ยไม่ใช่ทุกคันอ่ะที่จะมีตัวจุดบุหรี่มาให้ในนี้นะครับผมคันนี้มีมาให้ครบซ้ายขวาเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็กระจกไฟฟ้า <laughs> พาเบอร์ไปด้วยเลยโชว์แล้วใช่ไหมกระจกไฟฟ้าเนี่ยอ่ะลงขึ้นอีกที <laughs> พากันงงไปหมดแล้วเนี่ย
นะครับมาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านขวากันบ้างนะครับอ้าวไม่ใช่
<laughs>
รีวิวไปแล้วนะ
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยกูจะได้ขายไหมวะคันนี้ เอาต่อ
ขายดีจนเบอร์เลยช่วงนี้ มาเบาะหลังด้านหลังนะครับผมตัวรองก้นเขาก็สภาพหนังสวยงามมากเช่นกันนะครับผมหนังได้ทุกอย่างไม่มีขาดเลยหนังทุกอย่างสวยงามเลยทั้งตัวรองก้นทั้งตัวพนักพิงของเขานะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หัวหมอนอันนี้มันปรับตั้งไว้อ่ะเดี๋ยวเอ็นอย่างนี้ก่อนดีกว่า
ครับ
นี่มันสามารถปรับหัวหมอนได้ด้วยนะครับแล้วคุณผู้ชมสังเกตเห็นว่าตัวพนักพิงเนี่ยเขาเอ็นเยอะมากใช่ไหม
ครับ
ผมขออนุญาตปรับขึ้นก่อน นี่เลยเห็นไหมมันสามารถขึ้นได้ด้วยไฟฟ้าเนาะโล่งนี่ไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ
คือแม่ง option ดีมากมีเบาะหลังไฟฟ้าให้แล้วหัวหมอนอ่ะใช้งานได้ปะ
นี่ แยกเลย
แยกไฟฟ้าอีก
ด้านซ้าย นี่ขึ้น
สุดยอดเลย
ด้านซ้ายนะแล้วก็ด้านขวา
กดให้
อ่ะนี่พี่ก๊อฟกดให้ลงเห็นไหม
เห็นไหม
ขึ้นได้
ขึ้น ลงนะขึ้น ตรงนี้ติดขัดนิดนึงไหนลองกดดิ
แป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวเอานี้พักนะพิงก่อนจะได้เห็นชัดๆขึ้นมา นี่นะชัดๆเลยปึ๊บแล้วก็เอาลงนี่
ใช้งานได้ปกตินะครับ
ใช้งานได้ปกตินะขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ทีนี้ผมจะลงจากด้านหน้าด้วย
ครับ
นี่ด้านหน้า เห็นไหมก็ใช้งานได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยปึ๊บลงไปแล้วก็เอาขึ้นมานี่ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับแล้วก็
มันคือ option เดียวกับตัว500นะ
ใช่ นี่แล้วก็มาหลังไฟฟ้านี่ขึ้น ปึ๊บเลยนี่ใช้งานได้ปกติอยู่เช่นกันนะลง
ครับ
นี่ใช้งานได้ปกติครบถ้วนเลยก็ชุดหลังนี่บอกเลยว่าใช้งานได้ครบถ้วนมากๆเลยนะครับ
ครับ
ด้านหลังนี่ชุดปฐมพยาบาลยังมีอยู่เลยนะสำหรับสายสะสมเอาไปก็ยังเก็บไว้ดูแลรักษาได้นะครับผมแต่ว่า ด้วยอายุของเขาแล้วแหละก็อย่าเพิ่งเอาไปใช้มันแล้วกันเก็บไว้เท่ๆเอาไว้โชว์ดีกว่าติดยุครถเขานะครับผมแล้วก็ไฟเพดาน3ตำแหน่งตรงกลางตรงเสาซีด้านหลังซ้ายขวาติดครบปกตินะครับแล้วก็ปลาวาฬใหญ่โตอย่างนี้ก็จะมีที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะครับขออนุญาตเลยก้าวออกมานี่กำมะหยี่ด้านในก็สภาพดี
ครับ ใช่ครับ
สวยงามเลยนะแล้วก็ด้านบน ตัวกระจกแต่งหน้า
ครับ
ซ้ายขวานี่ไฟติดครบปกตินะครับผมเพราะว่าถ้าผมไม่กางออกมารอไว้ก่อนลืมอีก มาตรงด้านล่างนะครับผมแล้วก็ตัวชุด control แอร์ตรงนี้นี่เดี๋ยวให้ดูนะที่ผมบอกว่ามันสามารถปรับแยกด้านหลังได้คุณผู้ชมดูนี่นะ
ครับ
นี่ นะรอเขาทำงานแป๊บนึงนะเขาก็จะทำ blower เขาทำงานมา แยกกันหน้านะเพราะตอนนี้แอร์ด้านหน้าใช้งานอยู่ด้านหลังก็สามารถปรับแยกต่างหากเองได้เลย
ครับ
แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิซ้ายขวาแยกได้ด้วยนะครับผมก็
ครับ
ทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเป็นตัวยาวใหญ่โตอย่างนี้นั่งแอร์เย็นสบายแน่นอนครับ
ครับแล้วก็ผ้าหลังคาเขานะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับนี่ไม่ได้สกปรกนะ
มันเป็นแบบฟูนุ่ม
เป็นแบบฟูนะครับเห็นไหมฮะ
นี่ไงขออนุญาตใช้หลังมือนะจะได้ไม่สกปรก
ใช่
นี่นะนี่มันฟูนุ่มนะครับผมก็ราคาหลังคาก็สภาพดีขาวสะอาดเช่นกันนะครับ
ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆเราจะได้รู้ว่ารถเราเนี่ยหลังคามันรั่วหรือเปล่า เพราะนี่ฝนตกหนักอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
โหชุ่มฉ่ำมาก
ขออนุญาตเปิดไฟนะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆเลยดีกว่านะครับมันอาจจะมืดนิดนึงแต่เมื่อกี้ผมรีวิวด้านภายในไปแล้วนะครับ ระบบไฟทุกอย่างเขาก็ใช้งานได้หมดนะครับ เบาะดูครับสวยงามนะครับ แอร์ไม่ต้องถามถึงคันนี้ไม่ว่าจะแดดร้อนหรือฝนจะตกหนาวครับ
โอ้หนาวมาก
การันตีครับ นี่เลยฮะ
แล้วยิ่งมันแบบแยกสองโซนหน้าหลังนะควบคุมกันได้แบบแยกกันไปเลย
ครับ
นี่
ซึ่งผมต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เครื่องเกียร์เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ
ใช่แล้ว
แต่ฝนตกแบบนี้ผมจะไม่ให้อุ้มมันขับเร็วเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ถึงมือคุณผู้ชมนะครับรถ
Safety first ใช่
นะครับ
แต่ก็การันตีคุณผู้ชมครับว่าเครื่องเกียร์ทุกอย่างกดคลิกดาวใช้งานได้ปกติแน่นอนเพราะทดสอบมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็
ครับ ครับ
เครื่องยนต์ทำงานปกติสมบูรณ์เลยครับผมกดไปเนี่ยไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกกระตักแน่นอน
ครับ
แล้วก็ช่วงล่างอย่างที่บอกเลยมันเนี่ยอันเนี้ยคือให้ผู้ชมได้ยินได้
ครับ
เงียบ
เงียบ
ไม่มีกุกกักเลย
ตอนนี้เราได้ยินแต่เสียงฝนเลย
ใช่แล้วก็
ช่วงล่างไม่ได้ยินเลยนะครับมันไม่กุกเลยนะครับ
feel เขาก็เป็นสไตล์นุ่มนวล S-Class แท้ๆด้วย
ครับ
และยิ่งถ้าได้เป็นตัวยาวแบบนี้นะแบบพอเขาเรียกว่าพอเป็นตัวยาวก็จะมีกลไกบางอย่างที่มันอาจจะแบบไม่เหมือนตัวสั้นเนาะมันก็
ครับ
ความนุ่มนวลมันก็ได้แล้วก็ได้ความที่แบบมันเป็นตัวยาวเนี่ยด้านหลังก็จะนั่งสบายด้วย
ครับ
ก็ถ้าคุณผู้ชมหาอยู่ก็ผมว่า320เป็นอะไรที่น่าครอบครองอ่ะเพราะวันที่มันออกป้ายแดงมันห่างกันเป็นล้านเลยนะกับ280น่ะ
โอ้ย ใช่ครับมันคู่ควรแก่การสะสมเป็นอย่างมากผมถึงบอกว่าต้องมีให้ครบทุกเจนนะสำหรับนักสะสมนะ
ใช่ เอาแค่ซีรีส์ของ S คร่าวๆนะ
ครับ
280 320 500อ่ะ600ให้อีกตัว
ครับ
ก็ถ้าแบบสมมติมี 4S หน้าแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ดีนะถ้าใครแบบมีครอบครองได้ครบแบบ 4S หน้าเลยเนี่ย
ถูกต้องครับ โอ้โหดูดิ
เงียบอ่ะ
ภายในทุกอย่างเงียบสวยงามนะครับนี่ระหว่างทางที่ผมวิ่งมายางขอบกระจกทุกอย่างเนี่ยไม่มีน้ำรั่วเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว
เห็นไหมฮะไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยนะครับผมให้ดูนะครับ ถ้ามีรั่วซึมเนี่ยเขาจะเป็นหยดน้ำนะครับเกาะอยู่ตรงขอบกระจกนะครับ ให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีเลยนะครับ นะครับ
เนี่ยโหแต่วันนี้ฝนตกหนักมากจริงนะ
หนักครับหนัก
แหมเลยไม่ได้ซิ่ง320ให้คุณผู้ชมเลยปกติจะ280เราซะเยอะเนอะ
ครับ
พอเป็น320แม่ฝนตกซะงั้นแต่
คุณผู้ชมได้รถคันนี้เนี่ยความนิ่มนวลนี่ทางไม่ดีนะเห็นไหมเนี่ย
มีตกท่อนะ
เมื่อกี้ตกนะตกหลุมนะ
ที่มันเป็นท่อที่เขามาวางปิดไว้แบบไซต์งานก่อสร้างเขาอะ
ใช่
เห็นเวลาก็ลงไปเมื่อกี้นุ่มเชียว
ใช่ครับ
สมบูรณ์เลยครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยนะรถคันนี้อยู่ในมือนักสะสมอย่างพี่ปอด้วยนะครับเขาดูแลรถดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่ โอ้ก็ตอนแกแบ่งมาให้เราแกก็บอกโหคันนี้พี่ก็รักมากนะเสียดายเสียดาย
ใช่ นะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ
ครับ
อย่างที่บอกกับคุณผู้ชมไปนะครับว่าวันหนึ่งถ้าเกิดคุณเจอ 320L ตัวยาวแบบนี้
ครับ
คุณต้องไป นั่งวัดสภาพอีก
ใช่
ว่าคุณจะได้รถสวยๆแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
หรือถ้าเกิดว่าไม่เชื่อ ก็ลองซื้อมาปั้นกันดูเอง
โอ้ยรับรอง
ไม่ต้อง ถึงแค่ไม่ต้องถึง 320 หรอก
ใช่
คุณซื้อ 280 เนี่ยมาลองปั้นกันดูก่อน
โอ้โห
ว่ามันจะหมดเท่าไหร่ มันจะหมดเยอะกว่าราคาที่ผมเปิดให้ที่ผมขาย 320L หรือเปล่า
ผมว่าถ้าได้รถเอาแบบสภาพกลางๆนะคำว่ากลางๆผมอาจจะแบบสีไม่สวยอาจจะต้องทำทั้งคันเงี้ยอะ
อ่า อ่า
ประตูไม่ดูดทั้งคันเงี้ยโอ้โห พูดประตูดูดก็หลักมือแล้วนะแล้วก็เบาะภายในไม่สวยเงี้ยจุดแตกหักชอบแตกง่ายๆเลยนะกระจกแต่งหน้าด้านหลัง
เฮ้อ อ่า อ่า
กระจกบังแดดด้านหน้า
อ่า
แล้วก็ตัวกระจกมองหลังเองรุ่นนี้ก็กรอบแตกง่ายเช่นกันนะ
ใช่
หลักๆเลยทุกคันเตรียมโดนแน่นอนเลยเกียร์กลางตรงช่องคอนโซลแอร์ข้างหน้า
ใช่ เบเบอันนี้คือแบบเบเบนะ
พูดมาเนี่ยขั้นต่ำ 5-6 หมื่นกำเงินรอได้เลย
แล้วก็ต้องไปเก็บเกี่ยวกับเครื่องช่วงล่างเกียร์อีกเบเบนะเบาๆมีเวลาก็ทำไป
ใช่ เบาๆอันนี้พูดไปที่เบาๆเลย <laughs>
นะครับแต่เราเป็นลูกค้าเรามันเป็นพวกที่แบบ
ขอสำเร็จรูป
เขาอยากได้สำเร็จรูปไม่มีเวลา
ใช่
คือ อายุเยอะขนาดนี้แล้วกูไม่ได้ไปนั่งเฝ้าอู่แล้ว
ใช่
จัดไปแบบนี้เลย 379,000 บาทพอ ขับ 320L ตัวยาวหาโคตรยากนะครับใครมี
ใช่
280 แล้วมี 500 แล้วคุณไม่มีรหัสกลางอยู่ตรงกลางแบบนี้ไม่ได้
มันก็จะแปลกๆนะ
ใช่
มี500มี280แล้วก็เอา320เสียบกลางอีกสักคัน
ต้องซื้อเก็บไว้
ใช่
แล้วถ้าเก็บครบ 3 ตัว S หน้าแล้ว เดี๋ยวต่อไปไปตามเก็บ S หลังบ้างก็จะมี
S
300 SEL 500 SEL เอ้ยแล
โคตรแล
400 SEL นี่แลอยากได้เหมือนกัน
แล แลมาก
ใช่นะครับ 379,000 บาทขออนุญาตทีครับผม ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านใดพร้อมจบราคานี้โทรได้เลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะมอโต้ครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เมกาโมโตเย้